ปริมาณรถจักรยานยนต์รวมถึงซากรถทั้งเก่าและใหม่มากกว่า 1,500 คัน ภายในโรงชำแหละของนายสมานบุญลือชา ชาวตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสยซึ่งเปิดเป็นร้านรับซื้อของเก่า ตกเป็นเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และทหารจากกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องนำกำลังเข้าปิดล้อม เพื่อทำการตรวจค้น เพราะถูกระบุว่าโรงชำแหละแห่งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งขโมยรถที่ออกลักขโมยในหลายพื้นที่ของภาคอีสาน ปริมาณรถจำนวนมากจึงทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับต้องขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการเขาได้มีการตรวจคัดลอกเลขตัวถังรถและรวมไปถึงคอรถนะครับหรือที่เขาเรียกว่าคัสซีเพื่อที่จะตรวจหาว่ารถจำพวกนี้เป็นรถที่รับซื้อมาถูกต้องหรือไม่ครับ การตรวจค้นได้พุ่งเป้าที่หลักฐานการรับซื้อและเอกสารการซื้อขายเพราะชิ้นส่วนที่ถูกคัดแยกเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบได้จะมีเพียงเอกสารที่ทางร้านนำมาแสดงเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ แต่ก็พบความผิดปกติหลายอย่างจากการตรวจสอบเลขคัสซีและเลขจากตัวถังที่คาดเคลื่อนไม่ตรงกัน พลตำรวจตรีมณฑลทิพย์จันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าการเข้าตรวจค้นเป็นหนึ่งในแผนการกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลและเครือข่ายแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ที่เป็นขบวนการเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ข้ามชาติ
ปรากฏว่าเมื่อเราเข้ามาถึงที่นี่บริเวณนี้นะครับพบ รถจักรยานยนต์เกือบพันคันนะครับเป็นทั้งซากรถเก่า นะครับแล้วก็ซากล้อรถจักรยานยนต์แล้วก็มีรถที่บางส่วนที่สามารถตรวจสอบได้นะครับก็คิดว่า ถ้าผลการตรวจสอบเจอในที่จะต้องดำเนินคดีเราก็ว่ากันไปตามข้อ กล่าวหานะครับที่จะแจ้งให้เจ้าของได้รับทราบนะครับก็จะเป็นการป้องกันการ โจรกรรมรถส่วนหนึ่งนะครับเนื่องจากรถจักรยานยนต์ที่หายนั้นก็อาจจะมีหลงมานะครับเข้ามาขายอยู่ในร้านรับซื้อของเก่านะครับ
สำหรับผลการตรวจค้นเบื้องต้นตำรวจยังได้ทำการอายัดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดเพื่อตรวจหาแหล่งที่มาและจะทำการส่งข้อมูลรถไปตรวจสอบยังศูนย์ข้อมูลรับแจ้งรถหายว่าเป็นรถที่ถูกขโมยหรือไม่ ทั้งนี้ยังจะตรวจสอบเงินหมุนเวียนในการรับซื้อของเก่าเพื่อสืบหาแหล่งที่มาของธุรกิจเพราะตำรวจพบว่าร้านแห่งนี้ไม่มีการจัดทำบัญชีซื้อขายที่ถือเป็นความผิด อย่างไรก็ตามหากมีการตรวจพบว่ามีรถจักรยานยนต์ที่หายไปตรงกับศูนย์ข้อมูลรถหายเจ้าของร้านจะต้องถูกดำเนินคดีทันที เรื่องนี้คงต้องใช้เวลานะครับเพราะจำนวนรถจักรยานยนต์ที่พบในขณะนี้ซึ่งมีมากกว่า 1,500 คันนั้นจะต้องตรวจหาว่าเป็นรถที่มาถูกต้องหรือไม่นะครับแต่ว่าที่แน่ๆถ้าเรามีการตรวจสอบพบว่ารถจำพวกนี้ไปตรงกับรถที่หายไป ทางด้านของกองกำลังและทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจคงที่จะเตรียมการในการแจ้งข้อหา ให้กับผู้ที่ประกอบการรายนี้นะครับกิตติเบลถ่ายภาพยุทธนาเกียรติดำเนินงามข่าวสปริงนิว